อ่ะมาดูวิดีโอนี้นะครับ ตามคำขอนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแชร์ข้อมูลนะครับ หรือว่าการ share_file กัน ก่อนอื่นเราไปทำความเข้าใจก่อนว่า อะไรอะไรที่เขาเรียกว่าไฟล์ อะไรที่เขาเรียกว่าโฟลเดอร์ อะไรที่เขาเรียกว่าไดรฟ์นะครับ โอเคนะครับจะยกตัวอย่างให้ดู ไฟล์นะครับ ไฟล์ก็คือมันจะมีชื่อกับมีนามสกุลนะครับจะมีชื่อกับมีนามสกุล ก็คือโอเคนะครับ ยกตัวอย่างเนี้ย ไฟล์เอกสารชื่อว่า โอเค ชื่อว่า vis นะครับอ่าชื่อว่า vis doc อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไฟล์เอกสาร อ่า doc นะครับ doc อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์มันจะเป็นเป็นแค่ ไอคอนเหลืองๆอย่างนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าโฟลเดอร์ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโฟลเดอร์ ไฟล์มันจะถูกเก็บอยู่ข้างในโฟลเดอร์อีกทีนึง จริงๆ จริงๆมันมันจะเก็บที่ไหนมันก็อยู่ที่เรานะครับ พวกไฟล์เพลงไฟล์อะไรพวกนี้ คือพูดง่ายคือมันจะมีนามสกุลเขาเรียกว่าไฟล์นะครับ ส่วนตัวที่ไม่มีนามสกุลพวกนี้เขาจะเรียกว่าโฟลเดอร์ ภาย ภายในตัวโฟลเดอร์ก็จะเก็บไฟล์ไว้นะครับ โฟลเดอร์เองก็จะถูกเก็บอยู่ที่ไดรฟ์นั้นๆของเครื่องเรานะครับ เหมือนเครื่องผมตัวนี้ก็คือข้างนอกเนี่ยเขาจะเรียกว่าไดรฟ์นะครับไดรฟ์ต่างๆนะครับ พอคลิกเข้าไปมันก็จะมีโฟลเดอร์ที่เราเก็บงานอยู่นะครับ ภายใต้โฟลเดอร์ก็ ก็อาจจะมีมีงานพวก Word Excel PowerPoint พวกนี้เขาเรียกว่าไฟล์นะครับ ซึ่ง ซึ่งผมจะบอกว่า จริงๆเราจะเก็บงานไว้ที่ไหนมันมันมันก็อยู่ที่เราจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์หรือเก็บไว้ใน ไดรฟ์ก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่ถ้าเก็บไว้ไว้ในโฟลเดอร์อย่างเงี้ยมันจะหางานง่ายนะครับ เวลาเราหาข้อมูลอย่างเงี้ยมันจะหาง่ายมากเลย ว่าเอองานตัวนี้อยู่ที่ไหนงานตัวนี้อยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมผมพูดเรื่องนี้ไว้ทำไมนะครับผมพูดทำไม ก็เพราะว่า ถ้าเป็นไฟล์นะครับถ้าเป็นไฟล์ มันจะแชร์ไม่ได้การที่มันจะแชร์ได้ก็คือ มันต้องอยู่ภายใต้โฟลเดอร์มันถึงจะแชร์ได้นะครับ มันถึงจะแชร์ได้ ถ้าอยู่อยู่แบบโดดๆเลยอย่างเงี้ยนะครับโดดๆอย่างเงี้ย มันจะแชร์ไม่ได้ นะครับ ให้รู้ไว้เบื้องต้นเลยนะครับฉะนั้นการแชร์แชร์งานของเราเราต้องเอางานเราไปไว้ในโฟลเดอร์ก่อน จากโฟลเดอร์อะไรนั้นมันก็อยู่ที่เรานะครับ แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งก็คือ เรารู้แล้วว่าไฟล์มันแชร์มาได้ ตัวที่แชร์ได้ก็คือโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์จะแชร์ได้ แล้วก็ไดรฟ์ต่างๆ พวกนี้ จะสามารถตั้งแชร์ได้ คือหลักการแชร์ไดรฟ์กับหลักการแชร์โฟลเดอร์ก็จะหลักการคล้ายกัน ถ้าถามผมตอนนี้ถามว่าผมจะแชร์ได้อะไรสมมติผมคลิกเมาส์ด้านขวาที่ไดรฟ์ F ตรงนี้ มันจะมีคำว่า share with นะครับ แล้วก็มี Advanced Sharing ดูนะครับ ผมจะคลิกให้ดู อ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเข้าสู่โหมดของการแชร์ เราเพียงแค่คลิกที่ปุ่ม Advanced Sharing นี่คือการแชร์ได้นะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ ถ้าเราอยากจะจะจะกำหนดสิทธิ์ แล้วก็มาคลิกที่ permission ว่าจะอนุญาตการ share_file โอแชร์โฟลเดอร์นะครับ เป็นการแชร์โฟลเดอร์ตรงนี้ เราจะแชร์แบบไหนแบบ full หรือให้เขาอ่านอย่างเดียว อะไรประมาณนี้ ผม cancel ไปก่อนนะครับ แล้วถ้าเราจะแชร์โฟลเดอร์ล่ะสมมติผมต้องการแชร์โฟลเดอร์เนี่ยคลิกขวาเหมือนกัน แล้วก็ไปที่ share with เหมือนกัน เห็นไหมครับ สังเกตว่าหลักการมันจะคล้ายกัน ส่วนพวกนี้คือมันเป็นเกี่ยวกับหมวดหมู่ของการแชร์ การสร้างกลุ่มกับไม่สังกัดในกลุ่ม แต่ณตรงนี้คือให้มาคลิกที่ specify people ถ้าเราจะจะแชร์แบบกำหนดชื่อบุคคลแล้วก็ก็เลือกเอานะครับ สามารถเพิ่มเติมได้ แต่ตรงนี้ก็คือการแชร์เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถดึงข้อมูลกันได้ ให้เราคลิกที่ everyone อย่างนี้แล้วก็กดที่ add แค่นี้ครับ ก็เป็นการแชร์แล้ว แต่การแชร์ให้มาดูตรงนี้ ตรงระดับของการกำหนดสิทธิ์ตรงนี้ ตรง permission level มันจะมีคำว่า read แล้วก็ read ทับ write แล้วก็ remove ถ้าเราเลือก read เฉยๆคือคนที่ดึงข้อมูลจากเครื่องเรา เขาเห็นข้อมูลที่เราแชร์ตอนนี้ แต่เขาจะดึงข้อมูลของเราไปไว้ที่เครื่องเขาได้ แต่เขาจะไม่สามารถแก้ไขหรือว่าลบข้อมูลเราได้ แต่ถ้าเราเลือกตรง read and write อ่า read กับ write ตรงนี้นะครับ โฟลเดอร์ที่เราแชร์เนี่ย มันจะเป็นอิสระก็คือ มันก็จะเหมือนกับไดรฟ์ไดรฟ์หนึ่งของเขา เขาสามารถเพิ่มลบแก้ไขงานเราได้ ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วน remove ก็คือเรายกเลิกการแชร์ตรงนี้คือเอาออกนะครับ แค่นี้นะครับ ผมก็กดแชร์ รอสักครู่นึงนะครับ มันจะใช้เวลานิดนึง มันก็จะโชว์รายละเอียดตรงนี้ขึ้นมาว่าเครื่องอื่นสามารถที่จะดึงข้อมูลจากเครื่องเราโดยใช้โดเมนหรือว่า ไอ พี ตรงนี้นะครับ แบบนี้ โดยการดึงข้อมูลนั้นจะดึงผ่าน ไอ พี ก็ได้ ผ่านชื่อเครื่องของเราก็ได้ แล้วแต่นะครับ ก็กด done คราวนี้เราอยากรู้ว่าเราแชร์อะไรไปบ้าง ให้เรากด Windows R นะครับ แล้วก็พิมพ์ backslash หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็กด Enter อ่ะ เราก็เห็นว่าเราแชร์โฟลเดอร์อะไรให้กับเพื่อนบ้างนะครับ นี่นี่เป็นความรู้รอบตัวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนจะดึงข้อมูลจากเรานะครับ เขาก็เปิดเครื่องของเขาแล้วก็ต่อระบบ network เหมือนกัน ก็ไปที่ Windows R แล้วเขาก็จะพิมพ์ พิมพ์ ไอ พี เครื่องของเรา หรือพิมพ์เป็นชื่อเครื่องของเราอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาต้องรู้ว่าเครื่องเราชื่อว่าอะไรนะครับ เขาต้องรู้ว่าเครื่องของเราชื่อว่าอะไร ของผมตอนนี้ชื่อว่า Wisdom พี ซี นะครับ เพื่อนหรือว่าคนอื่นที่ต้องการดึงข้อมูลจากเครื่องผมก็ต้อง ใช้ชื่ออ่า Wisdom พี ซี เหมือนกันก็โอเค ก็ เขาก็เห็นข้อมูลที่ผมแชร์ วิธีการเอาข้อมูลของเขาก็ ก็เพียงแค่ double click เข้าไปนะครับ สังเกตสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ บางคนก็คือดึงข้อมูลคือดึงอย่างนี้ลงไป ซึ่งข้อมูลมันยังอยู่ที่เครื่องของต้นต้นต้นทางที่เราดึงอยู่มัน ข้อมูลมันได้ไปนะครับ ไปแค่ตัวอ้างอิง ข้อมูลยังอยู่ที่ต้นต้นทางอยู่ ฉะนั้นการที่จะดึงข้อมูล ควรจะสร้างโฟลเดอร์ไว้ต่างหากอย่างเงี้ย นะครับ จะเก็บไว้ที่ไหนไม่รู้อะนะผมสมมติ อี อี แล้วกัน สร้างไว้ต่างหากอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาดึงข้อมูลอ่ะ เครื่องอต้นทางแล้วก็เปิดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ลากเข้ามาอย่างนี้เลยครับ ลากเข้ามาใส่เครื่องเรา ตรงตำแหน่งที่ ที่เราเตรียม เตรียมเก็บข้อมูลไว้นะครับ จะเป็น ได D E F แล้วแต่นะครับ เราก็เก็บเอาไว้ นี่ก็คือการดึงข้อมูลได้ง่าย นะครับ จากการแชร์ ประเด็นก็คือว่า ถ้าเขาไม่แชร์แล้วก็ไม่สามารถที่จะดึงข้อมูลของเขามาได้ นะครับ มีข้อคอมเมนต์นิดนึงนะครับสำหรับ Windows เจ็ด ขึ้นไป การแชร์ถ้าเราตั้ง ไอ พี อยู่ในโซนด้วยกัน หรือว่า ไอ พี มันอยู่ในกลุ่มด้วยกันเครือข่ายด้วยกันแล้ว มันยังดึงไม่ได้ ทั้งข้อมูลทั้งปรินเตอร์นะครับ ให้ไป ไปคลิกที่ network นะครับ ไปคลิกที่ network ตรงนี้ แล้วคลิกเมาส์ด้านขวาไปที่ property ไปตรง change นะครับ change advanced sharing setting ตรงนี้ ไปเปิดการทำงานตรงนี้นะครับ จะมี on กับ off นะครับ ให้กำหนดเป็น on ให้หมดเลย ยกเว้นตัวสุดท้ายที่มีคำว่า password ตรงนี้อยู่นะครับ ที่มีตัวคำว่า password ตรงนี้อยู่ อ่า ตรงนี้นะครับ ให้เรา ไปปิดนะครับ ไป off ไว้ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นเรากำหนดเป็น เป็น on ให้หมดนะครับ ตัวนี้ก็กำหนดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนะครับ ก็แค่นี้ก็กด save การเปลี่ยนแปลงนะครับ แค่นี้ก็จะสามารถถ่ายโอนข้อมูลกันได้แล้ว สำหรับ การแชร์ share_file หรือว่าแชร์ไดรฟ์ก็ตามที่ผมบอกนะครับ หลักการเดียวกันหวังว่าคงจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ส่วนวิดีโอการ share_file หรือว่าแชร์โฟลเดอร์ก็ก็คงแค่นี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือที่ทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาก็คือมีคน บอก นะครับ บอกว่าเรียนไม่ทัน ในเรื่องตรงนี้ก็เลยอัด เท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ได้ตั้งใจอัดอะไรมากมาย นะครับ ไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะอัดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือ คือ พูดพอพออ ฟังแล้วเข้าใจเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ